สวัสดีครับพบกับผม House เกมเมอร์เช่นเคยวันนี้อยู่ในเกม ROV นะครับวันนี้เราก็มาทำการกด re-rank กันนะครับ ก็มาดูว่าจะได้รางวัลอะไรบ้างนะครับ ก็วันนี้วันที่ 8 นะครับผมเดือนกรกฎาเรา re-rank เสร็จแล้วนะครับผมก็ได้เล่นบ้างไม่ได้เล่นบ้างนะครับเนื่องจากงานเยอะนะ ก็จบไปที่ระดับ Commander V นะครับผมก็พยายามถีบขึ้นมาจาก Diamond นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ตอนนี้รางวัลเราก็ได้ไม่ค่อยเยอะนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างนะครับปะกดถัดไปตรงนี้ โอเคฮีโร่ที่ผมเล่นบ่อยๆก็จะเป็นคิกซี่นะครับผมจะเล่นเป็น mage กับ support ซะส่วนใหญ่แล้วก็เล่นฮีโร่ที่มันเล่นง่ายๆนะครับเพราะเวลาผมมีไม่ค่อยเยอะเพราะฉะนั้นเราก็จะเล่นตัวที่สมดุลเล่นง่ายๆแทนนะครับ ก็โอ้อัตราชนะ 100% เลยนะแต่ไม่รู้เล่นกี่ตานะครับผมตัวต่อมาได้ Mega ได้เป็นยอนด้วยนะครับไม่รู้ไปเล่นตาไหนเหมือนกันอ่ะรับรางวัลรวมนะครับ ก็จบไปแล้ว เรามาเริ่มไต่กันใหม่ตรงที่ Diamond นะครับผมซีซั่นหน้าได้เป็น skin อะไรเนี่ยเป็นน่าจะเป็นบอนนี่นะก็เล่นครบ10ตาก็สามารถแลกรับ skin ใหม่ได้ประจำซีซั่นนะครับผมของ rank นะจิสโมบอนนี่เป็น mage นะครับผมก็สวยอยู่นะบอนนี่ก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ผมไม่ค่อยเล่น <laughs> มัน cooldown นานนะครับผมประมาณนี้ใครชอบฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เดี๋ยวเรามาเล่นกันนะครับก็ตามชื่อในเกมนะชื่อในเกมผมเป็น HL นะครับแล้วก็ขีด ILLL นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันต่อลุยกันเลยฮะ